Herb Story เล่าเรื่องสมุนไพร บาย อภัยภูเบศร
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง Herb Story by อภัยภูเบศร วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สัปดาห์นี้มีข่าวฮือฮาเรื่องอาหารกัญชาค่ะว่า เอ่อ ถ้ากินไม่เหมาะสมนะคะ หรือบางคนที่เกิดอาการแพ้เนี่ยก็จะมีอาการที่รุนแรงนะคะ ในขณะที่บางคนก็บอกว่าโอ้ยในต่างประเทศเนี่ยเขาให้กินเยอะกว่านี้อีกไม่เห็นเป็นอะไรเลยนะคะ วันนี้ก็ในฐานะที่เป็นคนทำร้านอาหารกัญชามาก่อนเนี่ยนะคะ ก็อยากจะมาขอพูดให้คุณผู้ฟังเข้าใจในประเด็นนี้นะคะ จะใช้เวลามากหน่อย แต่ว่าอยากให้คุณผู้ฟังเนี่ยเข้าใจว่าบางอย่างเนี่ยมันมีหลักฐานทางวิชาการนะคะ แต่ว่าพอเวลาเอาไป ใช้ในแต่ละประเทศหรือในบริบทของสังคมเนี่ยมันก็อาจจะมีความแตกต่างกันนะคะ แล้วก็เราคงต้องพิจารณาในแต่ละบริบทที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟังต่อไปค่ะ ทีนี้ตอนที่เราเนี่ยนะคะทำร้านอาหารกัญชาเนี่ยเมื่อตอนต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะคะ ตอนนั้นยังไม่ได้มีมาตรฐานของประเทศนะคะ ว่าควรกินเท่าไหร่ แต่ว่าเราไปเก็บข้อมูลหมอพื้นบ้าน ไปเก็บข้อมูลประชาชนที่เคยใช้กัญชาค่ะ เขาก็บอกว่าโดยปกติเนี่ยนะคะ วันหนึ่งเนี่ยก็จะกินใบกัญชาที่ผสมในอาหารเนี่ยนะคะ อยู่ประมาณสัก ห้าถึงแปด ใบ ส่วนใหญ่จะเป็นมื้อเย็นนะคะ เขาก็บอกว่ากินแล้วก็จะทำให้เลือดลมเนี่ยมันไหลเวียนดีนะคะ แล้วก็ช่วยให้นอนหลับได้ง่ายนะคะ นี่ก็เป็นความเชื่อนะคะ พอหลังจากเราได้ข้อมูลลักษณะนี้ค่ะ เราก็มาดูต่อว่าแล้วหลักฐานทางวิชาการณปัจจุบันเนี่ยมันมีความกังวลเรื่องของการกินกัญชากับคนกลุ่มไหนบ้างนะคะ แล้วก็มาวางระบบการคัดกรองนะคะ คนที่ไม่ควรกิน แล้วก็มีการติดตามเรื่องของความปลอดภัยนะคะ เรามีลูกค้าเนี่ยที่เข้ามากินอาหารกับเราเนี่ยนะคะ สามถึงสี่พัน รายเลยนะคะ ที่เราเปิดร้านไปเนี่ยค่ะ แต่ว่าเราก็จะมีสัก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ รายนะคะ ที่เราทำกระบวนการติดตามแบบใกล้ชิดนะคะ ก็คือขอให้ลูกค้าเนี่ยนะคะ กินอาหารแล้วนั่งอยู่กับเราเนี่ยสามชั่วโมงนะคะ แล้วก็กลับบ้านไปเนี่ยขออนุญาตที่จะโทรถาม แล้วก็ให้ทำแบบสอบถามตอบกลับมาว่ายังเกิดอาการข้างเคียงหรือว่าได้ประโยชน์อะไรบ้างนะคะ ตัวเลขก็คือว่า ใน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คนเนี่ยค่ะ เราพบว่ามีรายงานว่าเกิดอาการข้างเคียงนะคะ สามสิบหก รายหรือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อาการข้างเคียงใน ยี่สิบสอง คนแรกเนี่ยนะคะ เกิดหลังจากกินอาหารไป สอง ชั่วโมงค่ะ และอีก สิบสี่ คนก็คือเกิดหลังกินอาหารไปแล้ว สามสิบ นาทีนะคะ ที่พบบ่อยก็คือมีอาการเวียนศีรษะ สิบเจ็ด ราย ปากแห้งคอแห้ง สิบแปด ราย ใจสั่น ห้า ราย คลื่นไส้ สอง ราย หาวบ่อย หนึ่ง ราย รู้สึกเหมือนตาบวม หนึ่ง รายนะคะ ในกรณีของตาบวมเนี่ยเราก็ได้แจ้งผู้ป่วยไปนะคะ ว่าอาจจะแพ้แล้วก็ไม่ควรที่จะใช้ ตัวกัญชาอาหารจากกัญชาหรือผลิตภัณฑ์จากกัญชาอีกนะคะ ในจำนวนทั้งหมดเนี่ยนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีอาการ มากกว่าหนึ่งอาการตามที่กล่าวไปแล้วนะคะ แต่ทุกคนเนี่ยไม่มีอาการรุนแรงนะคะ พอเขาบอกเราเนี่ยเราก็ทำการเราเรียกว่าทำน้ำมะนาวให้ทานนะคะ ก็บีบมะนาวใส่ในน้ำเปล่าเนี่ยนะคะ แล้วก็ก็ดื่มนะคะ ก็พบว่าอาการต่างๆก็ดีขึ้นค่ะ ในนี้มีหนึ่งรายนะคะ ที่รายงานว่าเอ้ยมีใจสั่นแล้วก็ใจพริ้วๆนะคะ แล้วก็บีบน้ำมะนาวให้ให้กิน ก็พบว่า ห้า นาทีก็ดีขึ้นนะคะ ในด้านประโยชน์เราก็ถามเหมือนกันค่ะ เขาก็บอกว่า ห้าสิบเก้า รายใน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ รายเนี่ยบอกว่าตอนกลางคืนหลับสบายดีขึ้นนะคะ โดยเมนูที่คนที่บอกว่าหลับสบายเนี่ยนะคะ กินมากที่สุดเนี่ยก็คือซุปค่ะ แบบเป็นประเภทของซุปก็คือต้มเล้งนะคะ ซึ่งในเมนูเนี้ยเราใส่กัญชาเพียงครึ่งใบเท่านั้นเองนะคะ นี่ก็สอดคล้องกับ ความรู้ดั้งเดิมนะคะ เป็นข้อสันนิษฐานเบื้องต้นว่า เอ้ย ใส่น้อยๆนะคะ ในพวกกลุ่มเครื่องเทศเนี่ยนะคะ ไม่ได้ใช้น้ำมันเยอะๆเนี่ย จะช่วยปรับเลือดลมได้นะคะ แต่ว่าก็ยังคงต้องมีการศึกษาวิจัยเพิ่มเติมในเรื่องนี้นะคะ เพื่อยืนยันนะคะ นี่ก็เป็นแค่ข้อสังเกตเบื้องต้นค่ะ ที่พอเรามาดูบริบทในต่างประเทศนะคะ ในต่างประเทศเนี่ยเขามีผลิตภัณฑ์กลุ่มที่เรียกว่า cannabis edible นะคะ ก็คือเอาตัวสารสกัดกัญชาเนี่ยมาผสมในอาหารนะคะ ในประเทศต่างๆเนี่ยต้องถือว่าแคนาดาเนี่ยมีข้อกฎหมายนะคะ แล้วก็มีระเบียบต่างๆที่ชัดเจนมากนะคะ เขาก็มีการอนุญาตให้ใส่สารสกัดกัญชากัญชงนะคะ แต่ว่าในผลิตภัณฑ์หรือว่าแพ็กเกจหนึ่งเนี่ยนะคะ จะต้องมี ที เอช ซี ไม่เกิน สิบ มิลลิกรัมนะคะ คุณผู้ฟังก็อาจจะบอกว่า เฮ้ย สิบ มิลลิกรัมก็เยอะนะ ทำไมบ้านเรานี่ให้ใส่น้อยจังนะคะ ก็ต้องบอกว่า ในแคนาดาเองเนี่ยค่ะ เขามีกฎหมายควบคุมไม่ใช่ใส่ได้ทุกอาหารนะคะ จำนวนไอเทมของอาหารที่ใส่ได้เนี่ยจะมีน้อยกว่าบ้านเรา เพราะฉะนั้นทำให้ต่อยูนิตเนี่ยเขาใส่ปริมาณของตัวกัญชานะคะ ได้ได้มากกว่าเรานะคะ ในบางประเทศอย่างเช่นในบางรัฐของอเมริกาเนี่ยมีข้อห้ามมากกว่านั้นอีกนะคะ เช่นไม่ใส่ในอาหารที่เด็กกินบ่อยๆ หรือไม่ทำให้อาหารมีสีสันนะคะ เพื่อป้องกัน การเข้าถึงของเด็กนะคะ นี่ก็ก็อาจจะต้องเอ่อเรียกว่าให้เห็นนะคะว่ากฎระเบียบต่างๆของต่างประเทศเขาก็พยายามควบคุมไม่ให้กลุ่มเปราะบางเนี่ยได้ได้เข้าถึงนะคะ ในประเทศแคนาดาเองค่ะ เขาก็มีการให้ข้อมูลกับผู้บริโภคนะคะว่าไอ้เจ้า cannabis edible เนี่ยค่ะจะออกฤทธิ์นะคะ หลังกินอาหารกัญชาไปเนี่ยจะเห็นว่าร่างกายเกิดการตอบสนองเนี่ยนะคะภายใน สามสิบ นาที แล้วก็อาการเนี่ยจะอยู่ได้นานถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าในแคนาดาเนี่ยคือใส่ได้ปริมาณมากกว่าเรานะคะ แล้วก็ อาการจะแบบว่าเรียกว่าหายไปอย่างบริบูรณ์เนี่ยนะคะก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ นี่ก็เป็นข้อมูลที่ทางประเทศแคนาดาให้กับผู้บริโภคนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องเอามาใช้นะคะในการใช้กัญชาได้อย่างปลอดภัยนะคะ ทีนี้เราก็มาเข้าสู่เนื้อเรื่องนะคะ หลังจากอารัมภบทมาเยอะค่ะว่า ห้า ข้อควรรู้ที่เราต้อง ตระหนักก่อนที่จะกินกัญชานะคะ อันที่หนึ่งก็คือว่าต้องเช็คค่ะว่าเราเป็นกลุ่มที่กินได้ไหมนะคะ ตอนนี้เรามี ห้า กลุ่มคนนะคะที่ เราไม่แนะนำให้กินหรือบอกเลยว่าห้ามนะคะ เพราะว่าเมื่อพิจารณาประโยชน์กับความเสี่ยง โดยเฉพาะในเรื่องของอาหารเนี่ย ประโยชน์ยังไม่ชัดเจน ความเสี่ยงก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคะ กลุ่มคนเหล่านี้คือ หนึ่ง เด็กและเยาวชนค่ะ สอง หญิงตั้งครรภ์และหญิงให้นมบุตร สาม ผู้ป่วยโรคหัวใจที่ควบคุมอาการไม่ได้ สี่ ผู้ป่วยโรคจิตเวชนะคะ ห้า ก็คือผู้ป่วยที่ใช้ยาวาฟรินค่ะ การศึกษาในต่างประเทศเนี่ยเขาพบว่าการบริโภคกัญชาในรูปแบบของอาหารนะคะ ถึงแม้จะมีคำแนะนำว่าให้บริโภคได้ปริมาณเท่าไหร่เนี่ย แต่ก็พบว่ามักจะบริโภค มากเกินกว่าที่ทางภาครัฐแนะนำนะคะ เพราะว่า มีความรู้สึกว่ามันเป็นอาหารนะคะ แล้วก็ใช้ได้อย่างปลอดภัยนะคะ เพราะฉะนั้นพอบริโภคเกินกว่าที่กำหนดเนี่ย ก็ทำให้เกิดพิษขึ้นได้ค่ะ เพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้เนี่ยถึงแม้จะในอาหารเราจะใส่น้อยนะคะ แต่ก็ยังต้อง เป็นข้อห้ามค่ะ ข้อสองค่ะ ในผู้ที่ไม่เคยใช้กัญชามาก่อนนะคะ ก็ให้เริ่มใช้ปริมาณน้อยๆนะคะ เพราะว่าในต่างประเทศค่ะ ก็พบว่าปัจจัยที่มีผลต่อการตอบสนองของกัญชาเนี่ยมันต่างกันมากนะคะ หลากหลายทั้งเรื่องพันธุกรรม ปริมาณของตัวรับกัญชาในร่างกาย ประสบการณ์การใช้ แล้วก็ไขมันในร่างกายค่ะ สิ่งที่น่าสนใจคือต่างประเทศพบว่าผู้ที่ไม่เคยใช้กัญชามาก่อนนะคะ หรือว่าผู้ที่มีร่างกายผอมเนี่ยนะคะ ตัวชั้นไขมันน้อยเนี่ย มักจะเกิดอาการข้างเคียงจากการกินกัญชาได้มากกว่านะคะ เพราะว่า อย่างที่อธิบายไปข้างต้นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยคนที่ยังไม่เคยกินเลยนะคะ แนะนำว่าใช้กัญชาที่ใบกัญชาที่ปรุงผ่านความร้อนเนี่ยครึ่งใบก่อนนะคะ หรือถ้าจะเลือกใช้ใบสดก็อาจจะได้ปริมาณมากหน่อยนะคะ เพราะว่าในใบสดก็ไม่มีสารเมาหรือว่า ที เอช ซี นะคะ ข้อสามค่ะ ถึงแม้ว่าใน ข้อแนะนำของกรมอนามัยจะให้ใส่ปริมาณน้อยนะคะ แต่เราก็ต้องรู้ว่าค่ะว่าการปรุงเมนูต่างๆก็มีผลต่อปริมาณของ ที เอช ซี หรือว่าสารเมานะคะ การนำใบเนี่ยมาใส่ในน้ำซุปนะคะ ที่มีน้ำมันน้อยๆเนี่ยก็จะได้ ที เอช ซี ออกมาปริมาณไม่มากนะคะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนน้ำซุปนี้เป็นแกงกะทิค่ะ ที เอช ซี ก็เพิ่มมากขึ้นมาอีกหน่อย และเมื่อนำไปผัดกับน้ำมันจะค่ะ เช่นพวกผัดกะเพราพวกนี้ค่ะ ก็จะเรียกว่ามีมากเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้โดยส่วนตัวเนี่ยก็ยังคิดว่าการ รับประทานในลักษณะของผัดโดยเฉพาะพวกใส่เครื่องเทศเนี่ยก็ยังสามารถจะทำได้ตามองค์ความรู้ดั้งเดิมนะคะแต่ว่าถ้าเป็นคนที่เพิ่งเริ่มกินใหม่ๆก็กลับไปย้อนดูที่ข้อสองนะคะแต่สิ่งที่เราไม่ค่อยอยากจะแนะนำนะคะก็คือการรับประทานอาหารพวกที่เป็นอาหารกลุ่มเค้กเบเกอรี่หรือเป็นอาหารของทางฝั่งตะวันตกนะคะในผู้ที่ยังไม่เคยแบบรับประทานกัญชาเลยนะคะเพราะอาหารเหล่านี้ค่ะจะมีสารนะคะโดยเฉพาะพวกไขมันเนี่ยที่จะไปดึงเอาสารเมาออกมาแล้วก็ทำให้ผู้บริโภคได้รับสารเมาเพิ่มมากขึ้นนะคะข้อสี่ค่ะอาการข้างเคียงที่พบบ่อยกล่าวไปแล้วนะคะปากแห้งคอแห้งใจสั่นปวดศีรษะคลื่นไส้ค่ะเป็นไม่เยอะก็จัดการตัวเองนะคะดื่มน้ำมะนาวคั้นสดนะคะหรือจะใส่น้ำผึ้งด้วยก็ได้หรือว่าหาไม่ได้จะเคี้ยวพริกไทยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเราใช้แล้วเนี่ยนะคะส่วนใหญ่อาการจะดีขึ้นภายในห้านาทีค่ะแต่หากอาการไม่ดีขึ้นหรือว่ามีอาการมากแต่แรกแล้วนะคะหรือว่ารู้สึกแต่แรกเลยว่าเราคงดูแลตัวเองไม่ได้ค่ะก็ต้องหาคนพาไปสถานพยาบาลใกล้บ้านนะคะแล้วหลังจากกินไปแล้วค่ะหกชั่วโมงไม่ควรขับขี่ยานพาหนะหรือทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรและงดการบริโภคกัญชาร่วมกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะห้าข้อสุดท้ายค่ะถึงแม้ว่า ในต่างประเทศเนี่ยจะแนะนำว่าตัว ซี บี ดี เนี่ยมีความปลอดภัยน่าจะมาผสมในอาหารได้ ดีกว่านะคะเพราะว่าในแง่ของความปลอดภัยนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะมีการศึกษาในต่างประเทศนะคะว่าหากเราต้องการบริโภคอาหารที่มี ซี บี ดี ให้มันมีการตอบสนองของร่างกายเป็นไปอย่างที่เราต้องการเนี่ยนะคะมันต้องใช้ ซี บี ดี ถึงสามร้อยมิลลิกรัมด้วยกันนะคะซึ่ง ในต่างประเทศเนี่ย ซี บี ดี เนี่ยราคาแพงมากนะคะแล้วก็การสำรวจผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดของต่างประเทศก็พบว่าเป็นผลิตภัณฑ์มี ซี บี ดี แค่ ห้าถึงยี่สิบห้า มิลลิกรัมเท่านั้นนะคะ ทีนี้คงจะมีคำถามนะคะว่าทำไมถึงใช้ขนาดของ ซี บี ดี ได้สูงกว่า ที เอช ซี นะคะเพราะว่า ซี บี ดี เนี่ยมีการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายแล้วไปเปลี่ยนแปลงที่ตับก็จะหมดฤทธิ์นะคะแต่ในขณะที่ ที เอช ซี เนี่ยที่เปลี่ยนแล้วเนี่ยนะคะที่ตับเนี่ยก็จะออก กลายเป็นสารสองชนิดนะคะชนิดที่หนึ่งก็ฤทธิ์แรงขึ้นค่ะชนิดที่สองก็ฤทธิ์น้อยลงเพราะฉะนั้นพอฤทธิ์แรงขึ้นมันจะทำให้ฤทธิ์คงอยู่ในร่างกายได้ได้นานขึ้นนะคะแต่สิ่งที่ต้องตระหนักค่ะก็คือ ซี บี ดี ก็ไม่ได้เคยเป็นอาหารในมนุษย์มาอย่างยาวนานนะคะสมัยก่อนเราก็กินไปเป็นทั้งใบกินเมล็ดพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ยังต้องติดตามความปลอดภัยแล้วที่สำคัญก็คือ ซี บี ดี ก็แพงมากก็ต้องพิจารณาความคุ้มค่านะคะ สุดท้ายที่อยากจะบอกก็คือว่ากัญชาไม่ได้เป็นสิ่งที่เลวร้ายนะคะ แต่ความเลวร้ายก็คือการใช้อย่างไม่เข้าใจค่ะ ตัวเองอยากจะขอเรียกร้องให้ผู้ประกอบการรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ ใส่ใบกัญชาในปริมาณที่กรมอนามัยแนะนำนะคะ ก็คือทอดเนี่ย หนึ่งถึงสอง ใบต่อเมนู ส่วนเมนูผัดแกงต้มผสมเครื่องดื่มก็ หนึ่ง ใบต่อเมนู วันหนึ่งไม่ควรเกิน สอง เมนูนะคะ แล้วก็ไม่ใส่ดอกนะคะ เพราะผิดพระราชบัญญัติอาหารนะคะแล้วสุดท้ายเนี่ยค่ะ ก็อยากจะให้เปรียบเทียบความคุ้มค่าทางสุขภาพและราคานะคะ เพราะอาหารเนี่ยยังไม่ได้มีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ที่ชัดเจนเช่นเดียวกับยานะคะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราก็คงต้องประเมินเรื่องความคุ้มค่าและความปลอดภัยนะคะ และเรานะคะก็ยังมีวิธีการอื่นๆนะคะ ที่ช่วยให้ระบบกัญชาในร่างกายของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนอย่างเพียงพอกินอาหารที่มีโอเมก้าสูงนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ได้จำเป็นว่าทุกคนต้องกินอาหารจากกัญชานะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
อภัยภูเบศร Podcast Sharing the Global Heritage.